ความอ้วนมีผลต่อไขมันในเลือดสูง และถ้าเราลดน้ำหนักเพียงแค่ 10% ยกตัวอย่างสมมติว่าเราหนัก 100 กิโล เราลดน้ำหนักให้ได้ 90 กิโล เหลือ 90 แค่ 10% มันก็ทำให้ระดับไขมันในเลือดเนี่ยลดลงอยู่ในระดับที่สุขภาพดีได้แล้ว แล้วการลดน้ำหนักลงได้ประมาณ 10% เนี่ย 3 เดือนก็ทำได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ 10 เรื่องน่ารู้ของไขมันในเลือดนะคะ เวลาที่เราไปเจาะไขมันในเลือด ไขมันในเลือดเราต้องรู้กันนะ เขาเรียกว่า lipid profile นี่จ้าเราจะต้องดู 4 ตัวนี้นะคะ LDL ไตรกลีเซอไรด์ HDL มี total cholesterol ด้วยนะ ขาดตัวใดตัวหนึ่งแปลผลเลือดไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราดูเราจะเทียบเป็นสัดส่วน ค่าปกติคอเลสเตอรอลเท่าไหร่นะ 200 LDL ต้องเท่าไหร่ ค่าก็ต้องไม่เกินเท่าไหร่ 130 ไตรกลีเซอไรด์ก็ไม่ควรที่จะเกิน 150 HDL ก็ต้องมากกว่าเท่าไหร่อ่ะ แล้วแต่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ45 อย่างนี้แล้วกันนะ เอาแบบเยอะๆเข้าไปก่อนนะ แล้วเอา 4 ตัวนี้มาหารกัน 3 ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวตั้ง เช่นคอเลสเตอรอลตั้งหารด้วย HDL มันต้องไม่เกิน 4 เวลาเอา LDL หารด้วย HDL ตัวนี้ก็ต้องไม่เกิน 3 แล้วตัวที่สำคัญก็คือไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL เนี่ย ถ้ามันน้อยกว่า 2 แปลว่าดี สิ่งที่จะต้องรู้ข้อที่ 2 ก็คือว่าเวลาที่สงสัยว่าไขมันในเลือดสูงไหม เราจะรู้ได้จากอะไรเอ่ย ไขมันในเลือดสูงอ่ะไม่มีอาการ เราจะรู้ได้ยังไง เราก็ต้องเจาะเลือดค่ะ เราถึงจะแปลผลได้กันไหม ข้อที่ 3 การออกกำลังกายเป็นการควบคุมระดับไขมันในเลือดแบบมีสุขภาพดีที่จะต้องทำสม่ำเสมอ อันนี้หลายๆคนมองข้าม เพราะคิดว่าออกกำลังกายอ่ะมันสำคัญน้อย หรือบางคนก็แค่รู้ว่าการออกกำลังกายมันก็ดีต่อสุขภาพนะ แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญจนถึงขั้นลงมือทำจะทำให้การควบคุมระดับไขมันในเลือดของเราอ่ะอยู่ในระดับสุขภาพที่ดีนะคะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องรู้เรื่องที่ 4 เกี่ยวกับในเรื่องของไขมันในเลือดนะ ก็คือถ้าเรานั่งทั้งวัน การนั่งทั้งวันจะเป็นสาเหตุของไขมันในเลือดสูงที่ส่งผลต่อหัวใจ ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายเป็นประจำก็ตาม นั่งเป็นนานๆติดต่อกันหลาย ๆ ชั่วโมง มันจะเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ HDL ลดและไตรกลีเซอไรด์เพิ่ม แล้วสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าตัวนี้เพิ่มตัวนี้ลด มันก็จะส่งผลให้สัดส่วนของไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL เป็นยังไงคะ มันก็จะมากกว่า 2 ก็แปลว่าจะเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานห้ามนั่งเฉยๆนะ จะต้องลุกทุกครึ่งชั่วโมง หรืออย่างน้อยใน 1 ชั่วโมงก็ต้องลุกเดินสัก 5 นาที ข้อที่ 5 มาดูค่ะ บุหรี่นะคะ บุหรี่เป็นสาเหตุที่สำคัญของการที่ลด HDL HDL ยิ่งเยอะยิ่งดี ปกติแล้วมันควรจะแบบว่ามากกว่า 45 อะไรเงี้ยนะ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะ เอาตีรวมๆไป หลายๆงานวิจัยบอกว่าถ้า HDL เกิน 90 นะ ผลต่อการป้องกันโรคหัวใจอ่ะไม่ค่อยต่างกันละ เช่นอย่างคนที่ได้ 100 110 120 130 อะไรอย่างเงี้ย กับคนที่ได้ 90 เนี่ยผลของการป้องกันโรคหัวใจเนี่ยมันก็คืออยู่ในเลเวลสูงสุดอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะอย่างน้อยๆพวกเราก็ต้องแบบดึง HDL ขึ้นมาให้เกิน 90 ข้อที่ 6 เรามาดูความอ้วนมีผลต่อไขมันในเลือดสูง และถ้าเราลดน้ำหนักเพียงแค่ 10% ยกตัวอย่างสมมติว่าเราหนัก 100 กิโลเราลดน้ำหนักให้ได้ 90 กิโลเหลือ 90 แค่ 10% มันก็ทำให้ระดับไขมันในเลือดเนี่ยลดลงอยู่ในระดับที่สุขภาพดีได้แล้ว แล้วการลดน้ำหนักลงได้ประมาณ 10% เนี่ย 3 เดือนก็ทำได้แล้วนะคะ ไปข้อที่ 7 นะคะ การที่เราจะมีภาวะไขมันในเลือดดี การจำกัดการกินไขมันสัตว์ ถ้าการจำกัดการกินไขมันสัตว์เนี่ยนะคะ มันจะช่วยเป็นผลดีต่อการควบคุมไขมันในเลือด เราจะมีกฎอยู่ใช่ไหมยกนิ้วโป้งขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นการกินไขมันต่อมื้อของเราเนี่ยก็อยู่ที่ 2-4 นิ้วโป้งในผู้หญิง หรือว่า 3-6 นิ้วโป้งในผู้ชายต่อมื้อนะ เวลาที่เรากินอาหารเราก็กิน 3 มื้อต่อวันใช่ไหมเวลาที่เราทำ 4-4-12 LCGF ซึ่งเป็นสูตรแบบควบคุมน้ำหนักเบื้องต้นที่บอกให้คนไปนะคะ ตัวนี้มันก็จะใช้ได้ทั้งกับคนที่เป็นเบาหวาน คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงด้วย เราก็เริ่มทำจาก 4-4-12 LCGF ใครไม่เข้าใจไป search ใน YouTube ช่อง Dr.Sarin Health Channel หรือว่าในเพจ dr.sarin fanpage ก็ได้นะ ข้อที่ 8 ก็คือให้เลิกกิน trans fat trans fat มันเป็นไขมันไม่ดีนะคะ มันเป็นไขมันไม่ดีในอาหารไม่ใช่ในเลือดนะทำให้เซลล์ร่างกายเราอักเสบ มันจะนำไปสู่หลอดเลือดหัวใจตีบ มันจะนำไปสู่ภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตนำไปสู่ภาวะไตเสื่อม ไขมันเกาะตับ เพราะฉะนั้น trans fat เนี่ยก่อปัญหามากกว่าแค่เรื่องของไขมันอุดตันในหลอดเลือด มันไปก่อปัญหาเรื่องของแบบสมองเราเรื่องของภูมิคุ้มกันเราความเจ็บป่วยด้านอื่น ๆ ด้วยซ้ำนะคะ แล้ว trans fat มันอยู่ในไหนล่ะคะ มันเป็นพวกไขมันไม่อิ่มตัวอย่างเช่นเอาน้ำมันถั่วเหลืองอะมาผ่านความร้อนแล้วก็ฉีดไฮโดรเจนเข้าไป มันก็จะแปรสภาพออกมาเป็นเนยเทียมมาการีน ใครที่จะตัดไขมันทิ้งนะคะ ไม่กินไขมันทุกชนิด สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผลเลือดเราอะจะไม่ได้ดีขึ้นหรอก ถ้าเรามีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ good fat แล้วเราเลือกกินแต่ good fat อันนี้แหละเป็นทางออกและเป็นคำตอบของการมีผลเลือดที่ดีขึ้น แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าแล้ว good fat คืออะไร good fat ก็อย่างเช่น ถั่วเปลือกแข็ง เช่นอัลมอนด์พิสตาชิโอพวกนี้มันจะมีไขมันดีอยู่สูงนะคะ เรากินเป็นประจำ 2 น้ำมันมะกอกสกัดเย็น อันนี้คือไขมันดี 3 ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อันนี้ก็ถือว่าเป็นไขมันดีเหมือนกันอะโวคาโดนี่คือดีมาก ปลาทะเลน้ำลึกนะที่เป็นแบบไขมันจากปลานะคะ เช่นในกลุ่มของแซลมอน สุดท้ายเราต้องกินไฟเบอร์ การที่เรากินไฟเบอร์มันจะช่วยควบคุมไขมันได้ดีขึ้น ข้อนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้กับคนที่สัดส่วนไตรกลีเซอไรด์หาร HDL อ่ะมันน้อยกว่า 2 เราจะเจอเคสที่บอกว่ามีไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL น้อยกว่า 2 จริง แต่พอมาดู LDL อ่ะอุ้ย LDL พี่ปาไป 200 เลยอะทางออกของเรื่องนี้ก็คือให้กินไฟเบอร์ที่เป็น good carb อย่างเช่นกินไรซ์เบอร์รี่เพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารนะคะ การกิน good carb จะช่วยทำให้ LDL ลดลง แต่อย่าเผลอไปกินพวกแบบ bad carb อย่างพวกน้ำหวานน้ำตาลอันนั้นไม่เอานะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะกิน good carb นะคะ โอเค ก็เอาไปใช้นะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย